สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับธงชัย ชาแนลฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อนะครับผมมื้อนี้นะครับมานะครับสรุปเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับน้องๆนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆนะครับที่จะสอบนะครับข้าราชการนะครับเป็นหนึ่งในวิชาที่ต้องสอบข้าราชการทุกประเภทนะครับเนาะก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วมาเริ่มกันเลยครับผมคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออย่างครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงหมายความว่าเศรษฐกิจที่สามารถอุ้มชูนะครับตัวเองได้นะครับ ให้มีความพอเพียงกับตนกับเจ้าของนะครับอยู่ได้โดยบ่ต้องเดือดร้อนนะครับโดยต้องสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเจ้าของนะครับ ก็คือหลักการนะครับหลักเกินมาหลักการนะครับต้องตั้งตัวให้มีความพอกินพอใช้นะครับผมพอกินพอใช้ นะครับ ก็คือว่าพอเพียงนะครับเอิ้นว่าพอเพียงต่อมานะครับหลักการพึ่งตนเองนะครับ ยึดทางสายกลางนะครับยึดทางสายกลางคือหลักพระพุทธศาสนานะครับอันนี้เคยขอข้อสอบครับผม นะครับก็คือเช่นนะครับมี5ประการนะครับ1ด้านจิตใจทำให้ตนเองเป็นที่พึ่งของตนเองมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับอันที่2คือด้านสังคมแต่ละชุมชนนะครับแต่ละชุมชนช่วยเหลือเกื้อกูลกันเชื่อมโยงกันนะครับหรือว่าบูรณาการนะครับชุมชนจะได้เข้มแข็งนะครับ3นะครับด้านทรัพยากรนะครับด้านทรัพยากรคือการใช้และการจัดการนะครับอย่างฉลาดโดยยึดหลักการของความยั่งยืนและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อมานะครับผมด้านเทคโนโลยีคือแยกแยะและใส่เฉพาะนะครับที่สอดคล้องกับ ความต้องการของสภาพแวดล้อมนะครับเกี่ยวกับภูมิประเทศประเทศไทยนะครับต่อมาครับ ข้อที่5นะครับด้านเศรษฐกิจจะต้องมุ่งลดรายจ่ายก่อนนะครับเป็นสำคัญและยึดหลัก นะครับยึดหลักพออยู่พอกินพอใส่และสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองอันนี้คือหลักการพึ่งตนเองนะครับ ต่อมานะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญานะครับเป็นพระราชดำรัสนะครับเป็นพระราชดำรัสเพื่อพัฒนาประเทศของในหลวงรัชกาลที่9นะครับผม นะครับโดยพื้นฐานนะครับโดยพื้นฐานตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศทั้งในการพัฒนาและการบริหารประเทศให้ ดำเนินไปในทางสายกลางนะครับดำเนินทางในสายกลางให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ความพอเพียงหมายความว่านี่ครับข้อสอบมักออกความพอเพียงหมายความว่าความพอประมาณความมีเหตุผลนะครับรวมถึงความจำเป็นที่ต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับจะมีอยู่3อย่างคือพอ ประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ ต่อมานะครับ ความพอเพียงจะต้องประกอบด้วย 3 คุณลักษณะนะครับผมทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทานะครับ พอประมาณนะครับ มีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับผม เงื่อนไขความรู้นะครับ ความรอบรู้รอบคอบและระมัดระวังนะครับ เงื่อนไขคุณธรรมคือซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนมีสติปัญญาและแบ่งปันนะครับ แล้วนำไปสู่อะไรนำไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมก้าวหน้าอย่างสมดุลมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ผมมายกตัวอย่างครับ ความพอประมาณ หมายความว่าอย่างไรครับ ความพอประมาณหมายความว่าความพอดีไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปบ่ไปเบียดเบียนเจ้าของกับเบียดเบียนผู้อื่นนะครับ 2. ความมีเหตุผลครับหมายความว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพึงพอ เพียงคุ้มพอเพียงนั้นนะครับ จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดคำนึงถึงนะครับความคาดหวังจากการทำอย่างรอบคอบนะครับ ต่อมามีภูมิคุ้มกันครับ การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงสถานการณ์นะครับ ก็คือเตรียมความพร้อม จัดไปจบครับ